สวัสดีเพื่อนๆชาวเทรดเดอร์ทุกคนนะครับ วันนี้ก็มาพบกับ EA Million อีกแล้วนะครับ สำหรับเนื้อหานะครับใน EA Million วันนี้นะครับ จะพาทุกท่านมารู้จักกับ EA Forex นะครับ EA Forex กับตลาด Forex นะครับ EA Forex คืออะไรนะครับ เดี๋ยวเรามาดูส่วนแรกนะครับ EA Forex นะครับหรือนะครับคำเต็มของเขาก็คือ Expert Advisor นะครับ จะเป็นตัวช่วยในการทำกำไรในตลาด Forex นะครับ หรือเราบางคนจะเรียกว่าบอทนะครับบอทเทรดอย่างเงี้ยครับ ก็คือตัวเดียวกันนะครับ EA Forex นะครับ หรือเรียกสั้นๆว่า EA นะครับ จะเป็นโปรแกรมที่ช่วยเทรดทำกำไรในตลาด Forex นะครับ EA Forex จะมี 2 กลุ่มด้วยกันนะครับ กลุ่มแรกเลยก็เป็น EA ระบบเทรดกึ่งอัตโนมัติ ตัวนี้ก็คือจะไม่ใช่ EA เทรด แบบ 100%นะครับ จะเป็นการผสมผสานระหว่าง มนุษย์ด้วยแล้วก็ EA ด้วยนะครับ ช่วยกันทำงานนะครับ คือ EA ตัวนี้นะครับจะรวบรวมข้อมูลคำสั่งต่างๆครับ ที่โปรแกรมเมอร์หรือผู้พัฒนานะครับ ได้เขียนเอาไว้นะครับ แล้วก็แสดงเงื่อนไขนะครับ แล้วก็ แสดงผลในการวิเคราะห์ให้มนุษย์นะครับ เป็นคนตัดสินใจเข้าซื้อขายนะครับ หรือ อาจจะมองภาพรวมๆนะครับ ก็คือว่าจะเป็น สัญลักษณ์นะครับ หรือจะเป็นสัญญาณนะครับ ก็คืออาจจะมีสัญลักษณ์ว่าจังหวะนี้ให้เข้าซื้อหรือจังหวะนี้ให้เข้าขายอย่างเงี้ยครับผม แล้วก็เมื่อมนุษย์นะครับได้คำสั่ง buy หรือ sell ไปแล้วนะครับ EA เขาจะมีหน้าที่นะครับในการเฝ้าติดตามนะครับออเดอร์ที่ออกไปแล้วนะครับ หาก ออเดอร์ตัวนั้นนะครับ ทำกำไรได้นะครับเขาก็จะปิดกำไรให้นะครับ ตามเงื่อนไขที่เราตั้งเอาไว้นะครับ หรือหากเกิดผิดทางอย่างเงี้ยครับ EA ก็จะแก้ไม้ให้นะครับ หรือว่าเบิ้ลหลอตเข้าไปเพื่อแก้เกมให้ นะครับ หาก มองเห็นว่าตัวนี้ก็คือถึง เส้นนะครับ หรือว่าเส้นราคาที่กำหนดเอาไว้ว่ายอม cut loss EA ก็จะ cut loss ให้อัตโนมัติอย่างเงี้ยครับผมก็คือ EA แบบกึ่งอัตโนมัตินะครับ ซึ่ง ข้อดีก็คือ เราจะปลอดภัยเพราะว่า EA จะรอติดตาม ออเดอร์ของเราที่ออกไปแล้วนะครับ ก็คือจะมีการปกป้องเงินทุนของเรานะครับ โดยการ cut loss ให้อัตโนมัตินั่นเองนะครับ เดี๋ยวเรามาดูแบบที่ 2 นะครับ EA Forex นะครับแบบที่ 2 จะเป็นแบบอัตโนมัติ ตัวนี้จะเป็นระบบเทรดทำกำไรอัตโนมัติ 100%นะครับ EA ตัวนี้นะครับจะทำงานเป็นระบบ ฟังก์ชันต่างๆ ที่โปรแกรมเมอร์ได้เขียนเอาไว้ หรือผู้พัฒนาได้ออกแบบไว้เองนะครับ เช่น การคำนวณหาจุดเข้าจุดออกอัตโนมัตินะครับ การแก้เกมในกรณีที่ผิดทางนะครับ ข้อดีของระบบนี้ก็คือ เทรดเดอร์นะครับหรือนักเทรดนะครับไม่ต้อง มานั่งเฝ้ากราฟวิเคราะห์กราฟอย่างเงี้ยไม่ต้องเลยนะครับ ก็คือตัดความเครียดความกังวลนะครับ ความโลภออกไปได้เลยนะครับ เพราะว่า EA เขาจะทำงานของเขาเอง 100%เต็มนะครับ หากเราเทรดเองนะครับ เราก็จะเห็นพอร์ตติดลบแล้วอย่างเงี้ยอาจจะเลื่อน SL นะครับถอยลงมาอีกเพื่อไม่ให้กราฟชน SL อย่างเงี้ยนะครับ EA ตัวนี้ก็คือ EA รูปแบบที่2นี่คือเรา ไม่มีความกังวลด้านนี้เลยนะครับ ซึ่ง EA ตัวนี้นะครับจะเป็น EA ที่ เราเทรดเดอร์นะครับแสวงหา EA เทพๆเอาไว้สักตัวหนึ่งเอาไว้ครอบครองนะครับ เพราะว่า EA ตัวนี้จะเป็นแบบอัตโนมัตินะครับเขาก็อยากจะได้มาครอบครองหลายคนแสวงหา EA ตัวนี้อยู่นะครับ ทำไมล่ะครับ ก็คือว่า EA ตัวนี้ก็คือมันไม่ต้อง มานั่งเฝ้าจอ ไม่ต้องเฝ้ากราฟ และไม่ต้องลงมือเทรดหรือไม่ต้องมานั่งดูว่าเราจะเข้าออเดอร์หรืออย่างเงี้ยครับ เราไม่ต้องเพราะ EA จะทำงาน 100%เต็มนะครับ แล้วก็สามารถทำงานได้ 24 ชั่วโมง 5 วันต่อสัปดาห์นะครับ ก็คือผู้คนก็แสวงหานะครับความอิสระทางด้านการใช้ชีวิตนะครับ แล้วก็มี passive income เข้ามาก็คือ EA ตัวนี้จะทำงานแทนเรา นะครับ เราก็เอาเวลาของเราเนี้ยไปใช้ชีวิตอย่างเต็มที่นะครับ ซึ่งเป็น EA ที่คนนิยมหากันเยอะมากนะครับ EA แบบเทรดอัตโนมัติ 100% แล้วทีนี้นะครับเรารู้จัก EA ไปแล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาดูนะครับว่าวิธีสร้าง EA นั้นสร้างยังไงนะครับ กับการสร้าง EA Forex นะครับไว้เทรดนะครับ จะต้องเป็น คนที่จะสร้างจะต้องมีระบบเทรดเป็นของตัวเองอยู่แล้วนะครับ ซึ่งเคยผ่านการเทรดมือมาก่อนครับ มี เงื่อนไขการเข้าออเดอร์ที่แม่นยำนะครับ การ ทำกำไรที่ชัดเจนนะครับ วิธีที่1นะครับ โปรแกรมที่ใช้สร้างนะครับ ชื่อว่า MetaQuotes Language Editor ซึ่งโปรแกรมนี้นะครับจะติดตั้งมากับ MetaTrader 4 อยู่แล้วนะครับ เราไม่จำเป็นต้องไปหามาติดตั้งเพิ่มเติมนะครับ เป็นตัวฟรีนะครับที่มีมาอยู่แล้วนะครับ โดยโปรแกรมที่ใช้เขียนจะชื่อว่า MQL4 นะครับ หรือ MQL5 นะครับ ซึ่งผู้เขียนจะต้องมีความรู้นะครับในการเขียนโค้ดมาบ้างแล้วนะครับ ถึงนะครับ จะสร้าง EA Forex ตัวนี้ได้นะครับ ต้องเป็นโปรแกรมเมอร์นั่นเองนะครับ แต่ภาษาที่ใช้เขียนนะครับ MQL4 และ MQL5 เนี่ยนะครับ จะไม่ได้แตกต่างจากภาษา โปรแกรมเมอร์ทั่วไปนะครับ อย่างเช่น Java C Sharp นะครับ C++ ตัวนี้ก็คือจุดที่แตกต่างก็จะเป็นในเรื่องของ syntax ของภาษานั่นเองนะครับ ก็ไม่ได้แตกต่างอะไรมากมายนะครับ วิธีที่2นะครับไม่ต้องใช้นะครับความรู้เรื่องโปรแกรมเมอร์เลยนะครับ จะเป็น FX Pro นะครับ ตัวนี้จะเป็นแพลตฟอร์มที่ เอาไว้สร้าง EA Forex นะครับ ซึ่งนิยมกันมากนะครับสำหรับบุคคลทั่วไปนะครับ ที่ไม่มีความรู้เรื่องภาษาโปรแกรมเมอร์นะครับ เพราะว่าใช้งานง่ายนะครับ ไม่จำเป็นต้องเขียนโค้ดนะครับ เพียงแค่มีอัลกอริทึมนะครับ มีระบบเทรดดีๆสักตัวหนึ่งนะครับ แล้วก็มาใช้นะครับ โปรแกรมตัวนี้ในการลากวางครับ เรามาดูนะครับวิธีการติดตั้ง EA นะครับ เริ่มจากนะครับเราไปหาดาวน์โหลด EA มาแล้วนะครับ อาจจะเป็นการซื้อหรือเป็นการ EA ที่แจกฟรีนะครับ EA นะครับ เมื่อเราได้มาแล้วนะครับ ให้เราเปิดโปรแกรมนะครับ MetaTrader 4 ขึ้นมานะครับ ก็คือหน้ากระดานเทรดของเรานั่นเองนะครับ จากนั้นนะครับไปที่เมนูไฟล์นะครับแล้วก็มาที่ Open Data Folder นะครับ ตัวนี้ เมื่อเราเปิดหน้าต่างนะครับ MetaTrader 4 ขึ้นมานะครับ แล้วก็ให้ไปที่นะครับ MQL4 นะครับ แล้วก็มาที่ Expert นะครับ หลังจากนั้นนะครับให้เราไป Copy EA ที่เราดาวน์โหลดมาแล้วนะครับ แล้วก็นะครับ Copy เสร็จแล้วมาวางในที่หน้าต่าง Expert นะครับ คลิกขวาวางนะครับ หรือจะ Ctrl V ก็ได้นะครับ หลังจากนั้นนะครับ ปิดหน้าต่างนั้นออกไปนะครับ แล้วก็กลับมาที่หน้ากระดานเทรดของเราอีกรอบหนึ่งนะครับ มองหาฝั่งซ้ายนะครับ มองหาคำว่า Expert Advisor นะครับ หากไม่มีนะให้กดรูปดาวตรงนี้นะครับหนึ่งครั้งนะครับ หลังจากนั้นคลิกขวานะครับที่ Expert Advisor นะครับ แล้วก็ refresh หนึ่งรอบนะครับ EA ที่เรา Copy มาวางในโปรแกรมเทรดของเราก็จะขึ้นมานะครับ หลังจากนั้นนะครับก็ให้ทุกท่านนะครับ ใช้ EA ตัวที่ดาวน์โหลดมานะครับรัน EA ได้เต็มที่เลยนะครับสำหรับนะครับใครที่นะครับ อยากจะทำฟาร์ม EA นะครับ ผมก็แนะนำนะครับ EA ของเรานะครับ เป็น EA Forex นะครับ เป็นแบบอัตโนมัติ 100% นะครับ ตัวนี้นะครับอัตโนมัติ 100% นะครับ เป็น EA ที่เหล่าเทรดเดอร์นะครับ มองหากันนะครับว่าอยากจะได้มาครอบครองนะครับ เพื่อจะทำการทำฟาร์ม EA นะครับ จะได้มีอิสรภาพทางด้านเวลา และก็อิสรภาพทางด้านการเงินนะครับ ตัวนี้นะครับ EA ของเรานะครับ เป็นระบบนะครับ ที่ไม่ใช่ระบบ Martingale นะครับ เป็นระบบ Scalping นะครับใช้เทรดคู่เงินนะครับ ได้ถึง 21 คู่เงินเลยนะครับ มีความแม่นยำสูงนะครับ เป็นระบบ Day Trade นะครับ เป็นทำกำไรวันต่อวันนะครับ แล้วก็มี TP และ SL ชัดเจนนะครับ ไม่ต้องกลัวว่าพอร์ตท่านจะโดนลากหรือนะครับเบิ้ลหลอดอันนี้หมดคลายความกังวลตรงนี้ไปได้เลยนะครับ เป็นแบบ Scalping นะครับ ไม่ใช่ Martingale นะครับ ตัวนี้สามารถรันได้ทั้ง VPS แล้วก็คอมพิวเตอร์นะครับหากใครมีคอมนะครับ ไม่มี VPS ก็สามารถรันที่คอมพิวเตอร์ได้เลยนะครับ หากใครไม่มีคอมพิวเตอร์นะครับ สามารถเช่า VPS นะครับ เรามี VPS ที่แนะนำนะครับ เป็น VPS Forex โดยเฉพาะเลยนะครับ ก็สามารถรันบน VPS ได้เช่นกันนะครับ ทีนี้นะครับไม่ต้องตกใจนะครับ ราคา 25,900 บาท ตัวนี้เรามีค่าสมาชิกเพียง 5,900 บาท เราสามารถใช้งาน EA ตัวนี้ได้นะครับ ก็คือไม่ต้องจ่ายนะครับ 25,900 บาทนี้ตัวนี้ท่านไม่ต้องจ่าย ท่านจ่ายเพียง 5,900 บาท จ่ายครั้งเดียวนะครับ ไม่มีรายเดือนไม่มีรายปีนะครับ จ่ายครั้งเดียวจบนะครับ สามารถรัน EA ที่มีมูลค่า 25,900 บาทได้ฟรีๆนะครับ ส่วน EA ตัวที่เหลือนะครับสำหรับอีก 2 ตัวนี้ก็สามารถใช้งานได้เหมือนกันนะครับ เพียงจ่ายค่าสมาชิกแค่ 5,900 บาทนะครับ ขอฝากนะครับ EA ของเรานะครับ EA Forex แบบเทพๆนะครับ ไว้นะครับ ให้ทุกท่านได้พิจารณาด้วยนะครับ โปรโมชั่นของเรานะครับ ก็คือตัวนี้นะครับ ทุกท่านจะได้ใช้ทั้งหมดนี้เลยนะครับ สำหรับท่านไหนที่สนใจนะครับ สามารถสมัครสมาชิกตรงนี้นะครับ ล็อกอินตัวนี้แล้วก็กดสมัครสมาชิกได้เลยนะครับ แล้วก็ทำตามขั้นตอนที่แนะนำในระบบได้เลยนะครับสำหรับท่านใดนะครับ อยากจะติดตามนะครับ ระบบเพจที่เรามีมาแจกให้ฟรีๆนะครับ แล้วก็สื่อความรู้ต่างๆ ที่จะมีให้ทุกท่านได้ศึกษานะครับ รวมทั้ง EA นะครับ โปรโมชั่นแต่ละเดือนนะครับ จะให้ทุกท่านได้เอาไปใช้นะครับ ก็คือฝากทุกท่านติดตามที่ช่อง YouTube ของเราด้วยนะครับ แล้วก็ฝากติดตามนะครับ ช่องทางการติดต่อต่างๆ ที่ผมจะทิ้งนะครับ ช่องทางการติดต่อไว้ใต้คลิปนี้นะครับ ฝากติดตามกันด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ